สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเต็นท์ PS Car Service นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นรถตู้เย็นกันบ้างนะครับผมตัวนี้เป็นเจ้า Toyota Revo 2.4 นะครับ เป็นปี 2021 เป็นตัว Entry นะครับผมหรือว่าหน้าหมูป่านะครับ ตัวนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 92,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวพามาชมบอดี้โดยรวมของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับผม ห้องเครื่องเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เม็ดอาร์คคานหน้าอยู่ครบหมดนะครับผม เม็ดอาร์คเชื่อมเข้ากับบอดี้นะครับ L อยู่ครบ R ครบนะครับผมเม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนหัวน็อต หัวน็อตเดิมๆเลยโตโยฝากระโปรงเป็นฝาโตโยต้านะครับ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดครับของเดิมเขาเลยนะครับผม ก็จะมีท่ออินเตอร์มาให้นะครับผม เดิน ท่อเลสมาให้นะครับ นี่ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมส่วนห้อง ส่วนตัวเครื่องก็แห้งๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มเลย นะครับผมไม่มีน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับได้ไมล์น้อยด้วยรถสภาพโดยรวมของเขาคือสวยเลยไม่มีการใช้งานหนักแต่อย่างใดนะครับเป็นปีตัวปี 2021 นะครับผมมอเตอร์โดยรวมของเขาก็สวย นะครับ ล้อนะครับผมล้อหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะครับได้เป็นตัวล้อแม็กมานะครับผม ล้อแม็กแต่งยางปี 2022 นะครับ ส่วนเจ้าล้อหลังของเขาก็จะเป็น ล้อบรรทุกครับเป็นล้อกระทะนะครับเป็นล้อผ่า นะครับเอาไว้ใช้สำหรับบรรทุกนั่นเองนะครับผม ห้องเย็นก็ยังสวยอยู่นะครับผม ห้องเย็นสวยๆเลยไม่มีตำหนิเลยนะครับสีโดยรวมของรีโวคันนี้ก็สวยเลย นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูภายในกันหน่อยนะครับผม ภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเบาะหนังสีดำแผง ประตูสีดำคอนโซลหน้าสีดำนะครับผมส่วนใหญ่เป็นสีดำหมดเลยนะครับตัวนี้เป็น6เกียร์นะครับผมแผงทำความเย็นก็จะอยู่ด้านล่างให้นะครับผม จอสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับกระจกไฟฟ้า2บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมแต่กระจก พับมือนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ส่วนภายในของห้องเย็นกันบ้างนะครับ โอเค ด้านท้ายเขาก็จะมีกันชนหลังมาให้ เป็นเหล็กแบบนี้เลยนะครับ ทนทานนะครับผม ห้องเย็นก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมมีรอยใช้งานมาเล็กๆน้อยๆครับ ตามสภาพของเขา นะครับ ตู้แอร์ยังใหม่อยู่นะครับผมทำความเย็นได้เย็นเลยทดสอบมาแล้วนะครับผม ลอง test มาแล้วคือแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวพามาดู ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวพวกนี้ก็จะมีเม็ดอาร์คของเดิมโรงงานมาให้อยู่นะครับ วันนี้คือครบหมดนะครับ โอเคมี central lock ให้นะครับผม central lock กระจก มองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้า2บาน แต่กระจกมองข้างเวลาพับมือนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย โอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันหน่อย ชึบ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 92,000 โลนะครับผม ตัวนี้ถือว่าไมล์น้อยมากสำหรับรถ สายวิ่งงานนะครับ โอเคแชะเดียวติดนะครับผม รถสตาร์ทติดง่ายเครื่องเกียร์ดีนะครับลูกค้าสามารถมาลองขับได้เลยช่วงล่างดีไม่มีปัญหานะครับผม จอบลูทูธได้นะครับผม โอเคครับสำหรับเต็นท์เพจคาร์นะครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับการันตี บอดี้เดิมไม่มีชนหนัก 100% นะครับผมหน้าเดิมแน่นอนเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากลูกค้ามาลองขับได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ